ครับนะคนเราก็มาถึงบ้านแล้ว กลับมาถึงบ้าน หิวข้าวครับหิวข้าวไม่ได้กินข้าวเช้าเนาะ เราก็กลับมาเราจะมาทำปลา แล้วก็ตำส้มตำกินเนาะทอดทอดปลา ทอดปลาแล้วก็ตำส้มตำกินนะนะคน ก็ ผลงานก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกปลามันเป็นยังไงไม่รู้เหมือน ฝนมัน จะตกหรืออะไรเนี่ยมันครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยเนาะ มาชมผลงานกันเลยครับนี่คือผลงานของเราวันนี้ครับนี่ นี่คือผลงานของเราวันนี้ครับนี่นะคน ก็ได้ไม่เท่าไหร่หรอกไปประมาณสัก สามโมงเช้าเนาะ สามโมงเช้าหนูคางดำก็เยอะจริงๆนี่คางดำบุก คางดำบุก ใส่สวยๆพอดีทอดครับ ดูคางดำตัวนี้เหมือนปลานิลเลยดูดิ โอ้คางดำตัวเมียครับนี่ นี่เป็นคางดำตัวเมียครับนี่ เหมือนปลานิลเลยโอ้ยเอาก็ถือว่าโอเคอยู่พอได้พอได้กินเนาะพอได้ทอดเนาะ ถือว่าโอเคมัน ไปถึงก็เกือบสามโมงแล้วเนาะสองโมง กว่าเกือบสามโมงเราไป นี่ตัวนี้สวยงามเลยนี่ตัวนี้ งามงามเลยเนาะนะ สามโมงก็ประมาณนัก สี่โมง ห้าโมง สามชั่วโมงครับเราไปยกสามชั่วโมงก็ได้อยู่น่าจะ สามโลได้มั้งสามโลสี่โลได้ประมาณนี้แหละเนาะนะคน พอได้อยู่ได้กินเนาะนี่ ครับมียอไม่อดตายไปก็ได้กินปลาเลย ปลาเล็กปลาใหญ่เพียบครับ แต่ปลาเล็กเยอะเกิน คางดำก็เยอะเกินเนาะ ไงก็ฝากคลิปฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย